ส่งงานนะครับผมนี่ HINO Victor สามสี่สี่ครับ วิกเตอร์หรือเปล่า ไม่ <laughs> แน่ใจนะครับ ก็จัดหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้วเรียงหกนะครับสามศูนย์สี่แท้อย่างหนาทั้งลำนะครับผม ก็ นี้ยกมาพักออกนะครับ ใส่เป็นชุดน้ำแปนให้นะครับ นะครับคอเดิมสามนิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสามนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ขยายเป็นสี่นิ้วนะครับ ออกเท่ากันทุกรูนะครับผม สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ เป็นวัดเลทนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ยุ่งเหนีย